สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวาย 501 มือ 2 กันนะครับผมกางเกงยีนลีวาย 501 มือ 2 ตัวนี้รหัส 100 นะครับผมรหัส 100 นั่นเอง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมขออภัยครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนจะดูสีนะครับผมตัวนี้ ขนาดตามป้ายนะครับ W34 L32 ครับผม มาดูขนาดวัดจริงกันนะขนาดวัดจริง L34 ยาวทั้งตัว 42 ปลายขา 8.5 เลขกระดุม 273 เป็นงานประเทศ Poland นะครับผมราคา 1,850 บาทนะครับผมตัวนี้สวยๆนะ เดี๋ยวเทียบกับหุ่นพ่อค้าให้ดูสีนะครับผม อันนี้จะให้ดูสีก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดนะครับผมด้านนอกด้านในเราให้ดูหมดเลยครับผม นี่นะครับ สีด้านหลังนะตัวนี้ ให้ดูสีด้านหน้า นี่ ตัวนี้รังตะเข็บขึ้นสวยมากเลยนะครับรังตะเข็บขึ้นสวยมากเลย ให้ดูนะครับรังตะเข็บ ขึ้นเป็นแถวเลยนะครับผม สวยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นป้ายหนังนะครับป้ายหนังรุ่น501หรือล็อต501 W34 L32 ตามในคลิปเลยนะครับตามที่เห็นเลยนะ ป้าย Red Tab Skin Levi แล้วก็เอกลักษณ์ของป้ายหนังที่สังเกตมานะครับผมป้ายหนังนี่ปลายขาเขาจะเป็นแบบลูกโซ่นะเดี๋ยวให้ดูนะครับผม ตะเข็บด้านในอันนี้ตะเข็บด้านนอกนะครับผมแต่ตะเข็บด้านในเขาจะเป็นแบบลูกโซ่เห็นได้ชัดเจนมากเลยนะครับผม ให้ดูริมโค้งไปด้วยนะครับ ริมโค้งครับผม แล้วก็ปลายขาจะเป็นแบบการเย็บแบบลูกโซ่นะสังเกตได้เลยการเย็บแบบลูกโซ่จะเป็นการเย็บได้สองเส้นไขว้กันไปไขว้กันมานะครับผม แล้วก็มาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับ ป้ายแคร์นะครับผมใบแรกบ่งบอกถึงสถานที่มาของเขานั่นเอง Made in Poland Made in Poland นะครับผม ใบถัดมาวิธีการเก็บรักษาซักน้ำอุณหภูมิเท่าไหร่รีดเก็บยังไงนะครับผมเขาจะบอกในใบนี้ ตัวนี้จะเป็นใบ cer แล้วก็ นี่นะครับใบ PO สั่งจ้างสั่งผลิตนะครับผมสัปดาห์ในการผลิตปีในการผลิตนะครับผม CW สัปดาห์ 23 ปี 2016 เลขกระดุม 8274 นี่นะครับ PO รหัสผ้าจะอยู่ตรงใบนี้นะครับผม แล้วก็กระเป๋าในด้านซ้าย จะสกรีนเพื่อรับประกันว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปีโอเค แล้วก็นี่นะครับ สุดท้ายนะครับ ป้าย Red Bat ครับผม Red Bat จะมีแถบ Silver Lining นะครับผมจะเป็นแถบสีเงินสะท้อนแสงอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างๆของใบ Red Bat นะครับป้าย Red Bat นี่นะครับ แถบ Silver Lining จะเห็นชัดมากเลย ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกางเกงตัวนี้ยังไงนะครับผมติดต่อที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับผมขอบคุณครับ